เย้วู้ เรียงมาเป็นแถวฉันเผาให้เกลี้ยง พูดจริงอย่างนี้ทั้งวันยังไหว
ยินดีด้วย คุณคือเจ้าแห่งการฝึกยิงเป้า
โธ่ ฝึกยิงเป้าเหรอ เค โอ นี่นายแซะราชาเหรอ
คุณไม่ใช่ราชาคะแนนคุณก็เท่ากับพวกเราทุกคนนั่นแหละ ลองเล่นเกมที่บอทยิงสวนดูไหมล่ะ
จะอะไรก็จัดมาเถอะฉันจะเผาให้เรียบเลยคอยดู
งั้นเชิญเลย
โอเค แล้วมีเกมอื่นไหม
ไปมันกันเถอะไป ทักทายแม็กบอทกันหน่อยสุดยอดการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์และกระสุนตอนนี้นายก็สามารถฝึกกับเออตัวของนาย
ฉันแทงข้างหุ่นนั่น
นายเอาอยู่แน่เพราะรูปหล่อ
อยู่ไหนวะ เออ โชคดีของนายฉันซื้อเสื้อนี่มาอีกเพียบ
อย่ามาขวางทางฝ่าบาท
Somebody call the doctor. I'm seeing double on my shoulder is a monster. Future I'm in trouble. Nobody got medicine. No one got a cure. So I'll keep on running until I know what for.
ว้า นี่มัน น่าอายชะมัด
I'm stuck with these voices, they're all in my head. All in my, all in my, jump. All in my, stuck with these voices, they're all in my There ain't no arrival, no destination. Nothing's gonna free me from my imagination. There ain't no finish line, no door to open that's gonna liberate me from my sense of broken. All
อ๋อเขาทำฉันภูมิใจจัง
แต่เขาทำฉันโคตรรวยเลยอะ
เออ ฉันน่าจะเลือกเกมนี้
<laughs> การชนะมันต้องเสียสละ ไม่ใช่สไตล์ของนายหรอก
ให้ทุกคน มาลุยกันอีกรอบ ได้เวลาเอาคืนเรื่องโค้ช
All in my, all in my, stuck with these voices, they're all in my, all in,
ตาฉันบ้าง
jump.
Have you ever thought you don't know it all, feeling better off dead? Oh shit.
ได้ละ
All in my, all in my head. These voices are all in my head.
ฮ่าฮ่าทีมฟอชไอ้หนุ่ม อะไรวะ
เอาละหมดเวลาเล่นแล้ว ไปเตรียมตัวซะ
ทีมโฟร์จถามจริง
อะไรก็ไฟกับเหล็กไง ไม่เอาน่าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยวไวจัง เดี๋ยว แล้วถ้าเป็นไฟเออร์ไวเออร์โรบอสวัคโอ้โอ้ The Swell Express <laughs> Roaster and Toaster
รู้ใช่ไหมฉันส่งโปรแกรมมาให้ข้าหน่อย
ไม่เอานะฉันว่ามันเท่จะตาย